สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เราสันเลยเรา
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
แคทออกไปตั้งอยู่เนาะ
เอาตั้งอยู่เนาะ
พอพอกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
คาตะนางเข้ามาเนาะ ลอดตะนางเข้ามา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
เบอร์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 เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับซีมันก่อน
มาได้ไหม เฮ้ย
พี่น้อง
สไตล์เดียวกับ
ตำข้าวปุ้นกับอบไก่พี่น้องกินข้าวอยู่บ้านสามีน้องอันนี้อืมมันสิบ่แสบดากบ่เอาขอโทษขออภัยพี่น้อง อื
โอ้ยมอนนี่
มปานนั้นว่าบ่อยากตำข้าวปุ้นอยากข้าวอะสดตำ
อื้อหือ จิตจัดเลย
ชิมก่อน
ตำข้าวปุ้นน่ะน้อง อืมแม่น้องจะสิขาข่อยบ่
สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
จะสิขาข่อยบ่ได้ดอง ลูกไผ่ก๋วยเจียวแม่กินก็จนมาเสียบตาเอ้าพี่น้องเสียบตาอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
อืม
กินข้าวอยู่ต่างเมืองพี่น้องวันนี้อยู่เมืองสองคนเบาไข่ ก็มาเฮ้ย
มือหนึ่งวะ อืม
หยาบมาเลยเนาะ
อืม
ไม่ใช่ไก่เถาไก่เถา
งาม อืมพี่น้อง
อืม
พองามไม่ดอก
มาอยู่หลังกล้องแล้วพี่น้องเอาบวงมาหน่อยเฮ้ย สีสดอบไก่
โอ้ค่ะ
พาไปเช่า
หึ
ครับเรื่องสวยภาษา
อืม พี่น้องเอ้ยบ้านหลังนี้เขาจะปลูกอึดหมักพริก
ใส่ขิงก่อนเนาะ
อืม
ไก่ข่า
ดูมัน
หมักพริกโลดนี่แหละ
สูตรอบมันเลยสูตรอบมัน
เผ็ดนั่น อืม มันเผ็ดหมักพริกโลดอันนี้ <laughs> บ่ได้เผ็ดขาเผ็ดมาจังไทยเนาะ
เนาะ
บ่แม่นเฮาตีได้พี่น้องเอ้ยมันเผ็ดอะลีเฮาผัด
เห็นได้ในอย่างไปปัดปั๊บกูว่ากับหมูเขียว
เฮากินเผ็ดบ่ได้
ได้ที่ว่ากูว่าเอาให้นะ มันแนมหนากูอีกกูว่า เสียนะว่างูเขียวงูเขียวมันสิโดดลงมา
เราปัญญางไปเราบัดเลี้ยวเบิ่ง
พวกนี้เป็นหัวควันกูไปจักอิหยังดิ
อืมน้องเขามึงกันมึงเดียวลงมาเสี่ยวเขากู บ่ขาว
อ้าวเขาบนโต๊ะห้ามแบบนี้
ต้องหัน
ของเฮาสีมันนี่ใจมันแล้ว
นั่นแหละ
อย่างนี้
อืม
ขายเป็นหรอ
ให้เอิ้นใครเบิ่ง
บ่เจอ
อืม อยากอยู่พี่น้องตำกระปุ่นหัก ยันมันทรมานใส่เฮา กินกับผักบัวละพาอีกแห่งกับเพชรกับไปอีกแสดงว่า เรากินเผ็ดสมควร
กินฮะแม่กินเผ็ดเนาะ เมื่อต่ำยังมีแต่หมกพริกเรื่องเดียวแล้วแต่อีแม่
เฮากินได้แต่น้ำมันเฮา
คนตัวที่บอกเลย ไม่เคยเห็น อ๋อ แล้วไปนอนทำไม
เราผัดบ่กินเผ็ดเด้
จะตั้งหาอะไร
ตอนก็มันมีแต่ตอนเกรงใจกะดอเห็นว่า
โอ้
อ๋อกูบอกให้เราเฮ็ดตอนน้อยๆเด้ตอนน้อยก็ได้นะ
อืม
ขั้นตอนคันเราเฮ็ดให้คนนี้
ตอนน้อยล้ามมันกะ กระดูกมันแตกมันกินยาก
อหย่างของมึง
มันผัดผมกู
มาจึงมาห้าโมงเตื้อ
มันจึงว่า
ถ้าพระบ่จึงบ่ได้
ดึงเด้อเถื่อมันรุดไปนะมือกู แซ่บอยู่ได้
แซ่บมันเลยหากแกมันเผ็ดเต็ง ป้าบัวพาก็งามเลยนะ
คือว่า
ในสวนมึงเห็นบ่เตี้ย เอาอัน
น้อมก้านะโตบ่ทันได้ลงนะเอาก้าเอาปุ๋ยเร่งลงไปหยอดใส่อีกเนี่ย
ตัวนี่เหรอ
หึ
เราลงวานเลยเด้ ส่งให้บ่ทันได้ลงอ่ะ
อืม
ระหว่างให้เดียวล่ะ
มันสั่นแห้ง
สั่นทั้งหยาทั้งห้าง
บ่ ตายเพราะ
หวานลายอยู่บ่ หวานลายคือเขาอี ขอหวานอย่างนี้บ่เป็นกระสอบเป็นกระสอบให้หนึ่งให้หนึ่ง
หายตัวโลกนะแคท เราเราใส่คู่นึงเหรอ
ยังคนหนึ่ง
ปุ๋ย
ผู้เบอร์สิบสี่บ่ยะ
มันบ่ขึ้นเลย
ไม่
ระวังงัวกินแล้ววะ
โอ้กิน
ว่าจริงเหรอ
อืมมากินหัวเชื่อ
ตายเลยก็
จะให้สุดหมูมันกิน
จักแหนม เงาหรือยังไง
แต่ยังยาวเนาะ
มันขยันเลย
ง่วงก็ง่วงจ้ะ
นำได้มื้อละให้สองให้ได้สุกอะ
ไปทำมึงเอาแล้วไปทำร้าน
โอ้ย
อันนั้นก็สิตายแล้วจากมันก็ได้
มันอย่างก็กะนะ
เออค่ะค่ะ
ไม่ได้ว่าจะเชื่อให้กะอร่อยไปเพื่อน
พอ ที่นั่งทานดูดน้ำมันแช่ให้หน้าแล้วก็พอแห้ง จากดับไปเลยเถื่อ
เอาเรียนไปไปตัว
แซ่บอยู่ได้อกไก่นะหักเผ็ด
เด่น
ทุกใจ
กินตำเผ็ดๆมาสดน้ำมันร้อน
อืม
มันจะเผ็ดตื่มอะ
มันดัดปากปรับเลย
อืม แสดงว่าพริกทงซอบะนี่เราใส่เทื่อเดียว
ยังมัน
ยังมันอ่ะ
อยาก
อืมครับ
จะเอ็นยังมันเอามาให้
มัน ปีกมันคือให้กินวะ
มันหยาบอะ
จักปีละน้องไก่น่ะ
ไปขวบหนึ่งสองขวบเลย
คนหนึ่งกระดอกดีอะครับ
สองขวบเลย ไก่เขานอกไปเกี่ยวไก่เขามาตกอีกตัวเอาไก่น้อยเกี่ยว
เอตีบ่
อืม ตีหมอน
ลงหมอมเข้าใจอยู่ สังเกตที่กระปุ่น มึงเพจแหงมันบ่เห็น
เฮ้ยเอาน้ำเข้ามา
ข้างล่างนะ นะอีก
กินเผ็ดได้นะแข็งแห้ง หันมันแล้วเลยลำไส้บาด
ไปวันเกียร์เลย
มันขอ
ฮะ
อ๋อกินกับหยัง
เหลือแล้ว
ไม่ยันเขาบ่พอกินบ่
เหลืออะไรก็ว่า เหลืออย่างเราก็
ไม่ยันเขาบ่พอกิน เราจะหุงข้าว
เขายังบ่ฮะตกกระตึก
ยังยังบ่ ยังอยู่นั่นน่ะ
ตัวป่านนี่นะเอาไปกิน
ยังอยู่
ยังอยู่น่ะ
บอก
อืม
แล้ว
มาส่องยังเลยเดียวนี่
อืม
ไม่เหงากูบอกมันดิ
บอกมันในที่นี่อีน้อง
มันช่องเบิ่ง ตุ้มน้ำไปใช่ปะ
มาเอากระตุกน้ำอีกได้บ่ได้เอาอีกได้น้ำเย็น อืม ท่านผู้ชม
เธอหาบ่เห็น
ว่าหาบ่เห็นอยู่
ออกมาส่องไว้นี่ เยือนไปถ่วงมันเออแค่ไปถ่วงมันออกมาส่อง รีบรีบเขา เดินมา
ใครอยู่ใส่ได้
ใส่บ่ได้แต่แสะ
ป้าตำกระปุ่น เต็มเต็มกระตุกพี่น้องเอ้ยเอาเลียแบบบัดนี้
เบิด
เบิด
เบิ่งพุ่งพะใหญ่อยู่ในหันเลย
เอิ้น
บ่เห็นครับ ให้สิ
แสบหูคอ
เผ็ดอะไรได้ นี่ก๋วยเตี๋ยวมาสู่กินแล้วก็เผ็ดฮะเผ็ด
อ่ะมันสั่งนั่นน่ะ
ฮะ ไอ้นี่ไอ้นี่ พระเจ้าออกให้ก็เจอแดดเอาเพชรเพชรเดียว
พอแล้วเฮ้ยมันเต็มเลย เอาไปหลายเต็งกับบริกินหรอวะ
เบิดน้าบ่หนึ่งเลย
เมื่อบ่อยู่น้ำเฮา บ่ เมื่อเลี้ยงงัวน้ำเฮาเมื่อยุ
มื้ออ่านแล้ว
เอาสิซื้อขนมจ้างเนาะ
เรื่องเอา
กระลำ
ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี